เด็กๆจ้าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ ฟังแล้วนั่งตัวตรงขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆเรามาสนุกกับช่วงนิทานพาเพลินกับคุณครูจูนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูจูนจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเล่าไปตัดไปนะคะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งกระดาษสี สีแดงหรือสีส้มก็ได้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สองกรรไกรปลายมนนะคะ ป้องกันอันตรายนะคะ อ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กหญิงคนหนึ่งชอบปลูกผักเป็นชีวิตจิตใจเลย วันหนึ่งหนูน้อยได้เดินไปที่แปลงผักหลังบ้าน เขาได้ทำแปลงผักเป็นรูปสี่เหลี่ยม อ่า แล้วเขาก็ได้พรวนดินครั้งที่หนึ่ง เขาได้พรวนดินครั้งที่หนึ่ง พรวนดินครั้งที่สอง แล้วพรวนดินครั้งที่สามนะคะ พรวนดินครั้งที่สามเสร็จแล้วทันใดนั้นเอง หนูน้อยก็ได้ตัดหญ้า อ่าหนูน้อยตัดหญ้า ตัดหญ้าต้นที่หนึ่ง ตัดหญ้าต้นที่สอง ตัดหญ้าต้นที่สาม ตัดหญ้าต้นที่สี่ และตัดหญ้าต้นที่ห้า อ่าหนูน้อยได้มองไปที่แปลงผักของตัวเอง แล้วก็เห็นอะไรคะเด็กๆ อ่าแครอทนั่นเอง แครอทแสนอร่อยนะคะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหากเด็กๆมีความตั้งใจ และเพียรพยายามในการทำงานแล้ว ก็จะทำให้งานประสบความสำเร็จอย่างสวยงาม เหมือนแครอทของหนูน้อยในวันนี้นะคะ
เสร็จแล้วก็จะได้แครอทแบบนี้ อ่าแล้วแครอทของหนูๆล่ะคะ สวยเหมือนของคุณครูจูนไหมคะ ถ้าเด็กๆมีแครอทที่สวยงามนะคะ อย่าลืม ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายรูปและส่งแครอทของตัวเองนั้นมาให้คุณครูจูนได้ชมด้วยนะคะ อย่าลืมตั้งชื่อแครอทของตัวเองด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสนุกแล้ว คุณครูจูนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Body got me the way that you did. Had my eyes rolling back, had me out my back. Now you love me so good.